ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับถ้าหากว่าโลกหยุดหมุนเฉยๆนะครับพลันที่โลกหยุดหมุนเนี่ยแรงโน้มถ่วงก็หยุดทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับเมื่อไม่มีแรงดึงดูด ทุกอย่างก็จะลอยเท้งเต้งเคว้งคว้างชีวิตก็เป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้ แต่ว่าโลกเนี่ยนะครับไม่เคยปฏิเสธพระองค์เลยมันยังคงเชื่อฟังคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าโดยการเชื่อฟังคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เคยบิดพลิ้วนี่เอง นะครับที่ทำให้บนโลกใบนี้เนี่ยสามารถที่จะอยู่กันอย่างสงบได้ นะครับนี่เราสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ วิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าหากจะพูดทางภาษาวิทยาศาสตร์นะครับเราก็เรียกว่าไอ้กฎพวกนี้กฎฟิสิกส์ กฎกายภาพ นะครับกฎกายภาพก็อธิบายสิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นรู้สึกได้ แต่ว่ากฎกายภาพกฎฟิสิกส์เนี่ยมันถูกคุมด้วยกฎเมตาฟิสิกส์กฎเมตาฟิสิกส์ก็คือกฎที่เหนือกฎกายภาพ ที่เราไม่สามารถจะเข้าใจว่าทำไมโลกมันถึงหมุนรอบตัวเอง 24 ชั่วโมงโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทำไมโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่พอดีไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป นะครับพลังที่ควบคุม กฎฟิสิกส์เนี่ย นะครับโดยที่มนุษย์มองไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าเมตาฟิสิกส์ นะครับเพราะฉะนั้นกฎฟิสิกส์กับเมตาฟิสิกส์เนี่ยมันอยู่คู่กันมันเป็นเรื่องของเหตุและผลและก็มันก็ไม่ได้ขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุเป็นแดนเกิด แต่เหตุที่เกิดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นอจินไตย อจินไตยหมายถึงอะไรสุดจะจินตนาการได้ว่าพลังอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธเรื่องพระเจ้า นะครับแต่ว่าคนทั่วไปก็มาตีความกันเอาเอง นะครับว่าศาสนาพุทธไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้า แต่ศาสนาพุทธเชื่อในเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ นะครับไปถามพระทุก รูปเลยครับว่า ศาสนาพุทธเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ไหมเชื่อ เพราะกล่าวไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎก แต่ว่าเมื่อมีนรกมีสวรรค์แล้วเนี่ยใครเราที่เป็นเจ้าของนรกเจ้าของสวรรค์ พระพุทธเจ้าเองไม่ใช่แน่ๆนะครับแต่พระพุทธองค์เนี่ย มาชี้ทาง นะครับที่จะไปนรกที่จะไปสวรรค์ ครับแล้วใครเราเป็นเจ้าของนรกเจ้าของสวรรค์ ใครเราที่จะทำให้ชีวิตฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แยกคนดีกับคนชั่วเพื่อเอาคนดีคนชั่วเนี่ย นะครับ เข้านรกเข้าสวรรค์ตามที่ตัวเองได้ทำไว้ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ใคร เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธองค์เนี่ยอธิษฐานกับใคร นะครับตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องไปหาคำตอบกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งธรรมชาติเชื่อในเรื่องของเหตุผลไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าเราพูดไม่ได้ นะครับเพราะถ้าเชื่อในเรื่องของเหตุผลแล้วปฏิเสธ เรื่องพระเจ้าไม่ได้ จะมาบอกว่าธรรมชาติหมายถึงความบังเอิญเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง เพราะธรรมชาติไม่ใช่ความบังเอิญ ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากคำสองคำรวมกันคือคำว่าธรรม กับชาตะ นะครับธรรมแปลว่าความจริงชาตะแปลว่าต้นกำเนิดที่มาแต่เดิม เมื่อเอาธรรมกับชาตะมารวมกันเป็นธรรมชาติก็แปลว่าความจริงที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่เดิม เมื่อเราเกิดมาเราเห็นดวงอาทิตย์เห็นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เป็นธรรมชาติเพราะเกิดมาปุ๊บมันมีอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่าใครเป็นผู้ที่สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงตะวันแล้วก็ดวงดาวต่างๆอีกมากมาย มันก็มีคำตอบอยู่3ทาง นะครับก็คือมนุษย์สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆขึ้นมาใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ไม่มีมนุษย์คนไหนอ้างจนกระทั่งปัจจุบัน และก็ธรรมชาติก็ไม่ใช่ความบังเอิญ นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการขัดแย้งกับเหตุผล เมื่อธรรมชาติไม่ใช่ความบังเอิญและโลกไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนย่อมจะต้องมีผู้สร้างเป็นธรรมดา ธรรมชาติจึงไม่ใช่ความบังเอิญ สติปัญญามนุษย์นะครับก็ไม่ยอมรับความบังเอิญ เรากินข้าวกันอยู่สองคนกับเพื่อนจู่ๆมีรองเท้าแตะเก่าๆลอยมาตกที่จานข้าวเรา แล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินานๆเกิดขึ้นทีหนึ่งเราก็คงจะไม่ยอมรับฉะนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นความบังเอิญไปไม่ได้ นะครับจะต้องมีผู้สร้างและก็ผู้กำหนดกฎระเบียบขึ้นมาเราดูต่อไปนะครับในคัมภีร์พระเวทเนี่ย นะครับ ยังกล่าวเอาไว้อีกนะครับว่า พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่มีที่สอง หนึ่งเดียวเท่านั้น ผมเอาภาษาสันสกฤตที่เป็นภาษาคาราไทยคาราโอเกะมาด้วยนะครับว่าเอกังเอวะทิติยัง อันนี้เป็นภาษาสันสกฤตที่เขาถอดกันมานะครับแล้วก็บอกว่าพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่มีที่สอง นะครับไม่มีสิ่งใดเหมือนพระองค์อันนี้ก็กล่าวไว้ในคัมภีร์พระเวทอีก พระองค์ทรงไม่มีเรือนร่างและทรงบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ซึ่งตรงกับคำว่าอัลลอฮฺอักบัร เห็นไหมฮะอยู่ในคัมภีร์พระเวท แม้คัมภีร์พระเวทจะสอนแบบนี้แต่เนื่องจากว่า มนุษย์เนี่ยเข้าใจว่าพระเจ้าที่ในภาษาสันสกฤตเรียกว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างโลกสร้างจักรวาล แล้วก็คิดว่าถ้ามีสองมือมีหัวเดียวเนี่ย คงจะสร้างโลกไม่ได้สร้างจักรวาลไม่ได้ต้องอาศัยหลายๆมือต้องอาศัยหลายๆหัวก็เลยสร้างรูปจำลองมันขึ้นมาแล้วก็เคารพสักการะกราบไหว้การเคารพรูปพระพรหมที่มีหลายมือมีหลายหัวเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมา นะครับก็เหมือนกับที่ชาวคริสเตียนนะครับแม้คัมภีร์ไบเบิลพระเยซูห้ามเคารพกราบไหว้บูชารูปปั้นทำรูปปั้นขึ้นมาสักการะบูชาก็ยังทำรูปปั้นพระเยซูตรึงไม้กางเขนขึ้นมาสักการะบูชากัน นะครับเพียงเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นพระเจ้าแล้วก็ต้องการจะหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทดแทนแล้วก็จินตนาการเมื่อต่างคนต่างจินตนาการนะครับต่างคนต่างคิดนะครับมันก็มีรูปปั้นสำหรับกราบไหว้บูชาเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยมากมาย ในอิสลามเนี่ยเราชัดเจนนะครับว่าพระองค์ไม่ทรงมีรูปร่างและทรงไม่เหมือนสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเหมือนซึ่งในภาษาอาหรับที่เราอ่านกันว่าวะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอาฮัดพระองค์ไม่ทรงเหมือนสิ่งใดและไม่มีสิ่งใดเนี่ยเหมือนพระองค์ซึ่งตรงกับข้อความในคัมภีร์พระเวทที่ผมยกมา เพราะฉะนั้นเรื่องพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับเรื่องพระเจ้าเนี่ยถูกสอนถูกถ่ายทอดกันมาอยู่ตลอดเวลา ในคัมภีร์กุรอานนะครับที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับว่าในสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดอพยพมาอยู่ที่นครมาดีนะห์ มีชาวยิวชาวคริสเตียนซึ่งรวมกันแล้วเรียกว่าลูกหลานอิสราเอลอาศัยอยู่ก่อนแล้ว นะครับพวกลูกหลานอิสราเอลทั้งชาวยิวชาวคริสเตียนเนี่ยนะครับ มีคัมภีร์ของตัวเองอยู่นะครับคือคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่าพันธสัญญาใหม่ซึ่งถูกบิดเบือนมาแล้วหลังจากพระเยซูจากโลกนี้ไป เมื่อคศ ผมจำคศไม่ได้แต่ว่าหลังจากที่พวกยิวเนี่ยนะครับ ถูกอาณาจักรโรมันทำลายในปีคศ70พวกยิวก็แตกกระสานสร้างเซ็นกันไป คัมภีร์ที่มีอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกบิดเบือนไป นะครับถูกบิดเบือนไป แล้วก็เชื่อกันมาในเรื่องของตรีเอกานุภาพซึ่งไม่ได้มีกล่าวไว้ในคัมภีร์ไบเบิล เมื่อนบีมูฮัมมัดอพยพไปที่นครมาดีนะห์ ชาวยิวเนี่ย สงสัยว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยบังอาจมาประกาศตัวเป็นนบีได้อย่างไร นะครับก็จึงส่งตัวแทนมาหาท่านนบีมูฮัมมัดและก็มาถามท่านว่าท่านมีความเชื่อในเรื่องพระเจ้าสามองค์หรือตรีเอกานุภาพหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็เลย ประทานบทบัญญัติลงมาเป็นคำสอนให้แก่ท่านนบีว่ามูฮัมมัดจงกล่าวเถิด อัลลอฮ์ทรงเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้มีสามองค์ นะครับพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของสิ่งทั้งมวลคือพระองค์เนี่ยนะครับไม่ต้องการสิ่งใดจากมนุษย์แต่มนุษย์ต่างหากที่ต้องการพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการอาหาร จากมนุษย์แต่มนุษย์เนี่ยต้องการพระองค์เพื่อการได้รับอาหาร พระองค์ไม่ทรงให้กำเนิดผู้ใด นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันเพราะว่าชาวคริสเตียนในเวลานั้นเนี่ย เชื่อว่า